หลายคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ Clubhouse นั้นน่ะ ได้มีการให้ทดลองใช้ในมือถือ Android นะครับ แต่ว่าทีเนี้ย ปัญหาของมันก็คือว่ามันจะจำกัดแค่บางประเทศแล้วคุณอยากลองก่อนเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ หรือว่าคุณจะต้องไปทนกับการใช้ iPhone หรือ iOS ต่อ แล้วคุณอยากใช้ Android แล้วคุณจะเล่น Clubhouse อย่างไร วันนี้ผมมีวิธีนำเสนอกันใน IT Tip ครั้งนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการโหลด APK ของ Clubhouse นะครับนั่นก็คือเข้าไปที่ตัวของ Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์ของคุณนะครับ ค้นหาคำว่า Clubhouse นะครับ Clubhouse APK นะครับแบบนี้ ผมจะแนะนำให้คุณโหลดในตัวของที่เป็นแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นตัวของ APK Miller นะครับหรือ APK Pure ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็สามารถที่จะ กดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้ Android ที่จะต้องติดตั้งได้เนี่ย จะต้องเป็น Android แปดจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะติดตั้งได้นะครับ จากนั้นตอนนี้เราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นในรูปแบบแบบนี้ เราก็กด ระหว่างอันที่หนึ่งและที่สองก็ได้นะครับ ถ้าคุณมี user อยู่แล้ว คุณก็กดอันล่าง แต่ถ้าคุณไม่มีกดอันบนครับ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็กด install ครับ เนี่ยกด install ปุ๊บ สังเกตว่ารูปไอคอนจะต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถึงจะถูกต้อง แล้วก็ปล่อยให้ install ไปเรื่อยๆ วงเล็บการโหลด APK นั้นสามารถโหลดได้กับมือถือ Android ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ รวมถึง Huawei ด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับคนที่มีนะครับ อย่างของผมนี่มีแล้วก็ไปกดติดตามได้นะครับ at bigglive ใน Clubhouse นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็คือจะมีการดูห้องสนทนาอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปจอยแล้วพูดคุยได้อย่างง่ายดายมากเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงคุณสามารถดูว่า Invite ของคุณมีทั้งหมดกี่อันได้นะครับ แล้วก็มี Schedule นะครับที่เกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ Activity นะครับว่า Activity นั้น เป็นอย่างไร แล้วคุณมีอะไรที่ เพื่อนของคุณนั้นมีการจัดห้องอะไรนะครับ ที่น่าสนใจด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็นี่คือโปรไฟล์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปกด follow ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าเป็นของ iOS เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย มันจะมีการปัดด้านข้างนะครับ บอกว่ามี status เพื่อนของเรานั้นนะ อยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แต่ว่าณที่นี้ ยังไม่มีก็ ไม่รู้เป็นเพราะว่ามันต้องรอเวอร์ชันจริงหรือเปล่าก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้เวอร์ชันจริงมันยังไม่เปิดไอตัวนี้ยังเป็น beta อยู่ ถ้าใครอยากลองคือลองได้ แต่ว่าถ้าใครที่คิดว่า อยากจะใช้งานจริงๆก็รอไปก่อนก็ได้เหมือนกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากใช้งานให้ถูกต้องนะครับ ก็คือเข้าไปนี่ครับ หนึ่ง Google Play Store นะครับ แล้วก็ สอง นะครับ ตัวของ Clubhouse ก็คือ search นี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นบอกว่า Peek to Play Store นะครับ แล้วก็มันจะมีกด Register ก็คือกด Register เข้าไปนะครับ อันนี้คือเนื่องจากผมติดตั้งแอปไปแล้ว ในหน้าของ Google Play Store ก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองลบออกอีกทีหนึ่ง หากลบออกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ก็คือกดไปที่ Register หรือ Pre-Register นะครับ ถ้า Pre-Register คือคุณสามารถที่จะโหลดติดตั้งได้นั่นเองครับ ก็ฝากไว้วันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยในคลิปนี้ได้นะครับ ส่วนในครั้งหน้าจะมี ไอ ที Tip อะไร เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้ครับ